พี่บ่าวเคยรู้สึกกันไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีกฎบางอย่างที่เราทำตามกันไปเองโดยอัตโนมัติเลย ทั้งๆที่ไม่มีใครมาบอกหรือมาเขียนเป็นกฎเอาไว้ชัดๆ เลยด้วยซ้ำ
นั่นสิครับ น่าคิดนะทำไมเราถึงยอมหยุดรถตอนไฟแดง ทั้งๆที่เป็นถนนโล่งๆ ตอนตี 3ไม่มีตำรวจสักคน หรือทำไมเราถึงเข้าแถวรอคิวซื้อของกันเป็นระเบียบเรียบร้อย เอะแล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่คอยควบคุมพฤติกรรมของเราอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
สวัสดีครับพี่บ่าว สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ สังคมเราเนี่ยมันก็เหมือนมีคู่มือการใช้งานอยู่นะคะ ซึ่งคู่มือที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าบรรทัดฐานแล้วก็กฎหมายนั่นเองค่ะ
เรามาเริ่มกันที่บรรทัดฐานทางสังคมก่อนเลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเหมือนกฎกติกาที่ไม่ได้เขียนไว้ แต่เรารู้กันเองในสังคมอะค่ะ เป็นความคาดหวังว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาควรจะทำตัวยังไงในสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่าบรรทัดฐานแต่ละอย่างเนี่ยความสำคัญมันก็ไม่เท่ากันนะคะ ในทางสังคมวิทยาเขาเลยแบ่งออกมาเป็น 3 ประเภทหลักๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละอย่างเลยนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะคือ วิถีประชาหรือ folkways ค่ะ อันนี้จะเบาที่สุดเลย เป็นเรื่องสบายๆ เป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น มารยาทบนโต๊ะอาหาร การทักทายผู้ใหญ่ หรือการแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับงาน ถ้าเกิดใครทำผิดไปเนี่ย ก็อาจจะแค่โดนมองแปลกๆ นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นค่ะ เอาละค่ะ เข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือ จารีตหรือ mores ค่ะ อันนี้จะเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว เพราะมันไปผูกกับเรื่องศีลธรรม ความดีความชั่วของสังคมนั้นๆ เลย การละเมิดจารีตนี่ถือเป็นเรื่องที่สังคมรับไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่น การนอกใจหรือการกระทำที่มันขัดต่อศีลธรรมอันดี คนที่ทำแบบนี้จะถูกสังคมประณามอย่างรุนแรงเลยค่ะ
และสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดจับต้องได้มากที่สุดก็คือกฎหมายนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือบรรทัดฐานที่ถูกเขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย มีบทลงโทษที่แน่นอน แล้วก็มีหน่วยงานของรัฐอย่างตำรวจหรือศาลคอยบังคับใช้ ใครที่ฝ่าฝืนก็ต้องรับโทษตามกระบวนการยุติธรรมไปค่ะ
โอเคครับสาวนุ้ย ชัดเจนเลย ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่ 3 ระดับ แต่ผมยังมีคำถามต่อนะครับว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำตามกฎพวกนี้ตั้งแต่แรกเลย โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยบังคับ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยผูกมัดเราไว้จากข้างในนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพี่บ่าว ซึ่งเรื่องนี้ก็มีนักอาชญาวิทยาชื่อทราวิส เฮอร์ชีเขาได้เสนอทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรียกว่าทฤษฎีความผูกพันทางสังคม เขาบอกว่าที่คนเราส่วนใหญ่ไม่ทำผิดกฎหมายหรือบรรทัดฐานต่างๆ เนี่ย ก็เพราะว่าเรามีสายใยหรือความผูกพันบางอย่างที่ยึดเราเอาไว้กับสังคมค่ะ
สาวนุ้ย สายใยเส้นแรกเลยนะคะก็คือ ความผูกพันหรือ attachment ค่ะ มันคือความรู้สึกรัก ความห่วงใยที่เรามีต่อคนรอบๆตัวเรา อย่างพ่อแม่ พี่น้องเพื่อนฝูง คือเราแคร์ความรู้สึกของพวกเขา เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังหรือเสียใจ เราก็เลยเลือกที่จะเป็นคนดีอยู่ในกรอบของสังคมค่ะ
เส้นที่ 2 คือความยึดมั่นหรือ commitment ค่ะ อันนี้หมายถึงสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงไปในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำงานหรือชื่อเสียงที่เราสร้างมา คือเรามีต้นทุนที่จะเสียถ้าหากเราทำอะไรผิดพลาดไป อย่างเช่น อาจจะโดนไล่ออกจากงาน หรือเรียนไม่จบ หมดอนาคตไปเลย ความกลัวที่ต้องสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรนอกลู่นอกทาง
ต่อมาค่ะ เส้นที่ 3 การมีส่วนร่วม หรือ involvement หลักการง่ายนิดเดียวเลยค่ะ คือยิ่งยุ่งยิ่งดี ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกิจกรรมที่ดีๆ สร้างสรรค์ อย่างเช่นทำงาน เรียนหนังสือ เล่นกีฬา ทำงานอดิเรก เราก็จะไม่มีเวลาว่างไปนั่งคิด หรือไปทำเรื่องไม่ดีนะคะ
และสายใยเส้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือความเชื่อหรือ belief ค่ะ อันนี้หมายความว่าเราต้องเชื่อจากใจจริงเลย ว่ากฎเกณฑ์และบรรทัดฐานของสังคมที่เราอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม และสมควรที่จะปฏิบัติตาม ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในระบบคุณค่าของสังคมแล้ว เราก็จะมีแนวโน้มที่จะทำตามกฎเหล่านั้นไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละคนที่ผูกพันอยู่กับสังคม แต่ถ้าเรามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วครับ สาวนุ้ย การที่ชุมชนหรือสังคมทั้งระบบเลยเนี่ยสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยเอาไว้ได้ มันมีแนวคิดอะไรมาอธิบายเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีเลยค่ะพี่บ่าว นั่นก็คือ แนวคิดชุมชนนิยม หรือ communitarianism ค่ะ แนวคิดนี้จะมองว่าพลังที่แท้จริงในการควบคุมสังคมเนี่ยมันมาจากชุมชนเองเลยค่ะ คือเมื่อไหร่ที่คนในชุมชน มีค่านิยม และความเชื่อทางศีลธรรมร่วมกัน มันก็จะเกิดเป็นพลังในการช่วยกันดูแลรับผิดชอบ ต่อสังคมส่วนรวมขึ้นมาเองค่ะ
ซึ่งแนวคิดนี้ยังเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงบทบาทของรัฐด้วยนะครับ จากเมื่อก่อนที่รัฐเป็นเหมือนรัฐสวัสดิการที่คอยอุ้มชู จัดหาสวัสดิการให้ทุกอย่าง ก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นรัฐกำกับดูแล ที่จะเน้นการสร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการดูแลสังคมของตัวเองมากขึ้นค่ะ
แต่พี่บ่าวคะ มันยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่นุ้ยว่ามันท้าทายความคิดของเราเกี่ยวกับระบบยุติธรรมแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่ ไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ
นักอาชญาวิทยาชาวนอร์เวย์ชื่อนิลส์คริสตี้ค่ะ เคยกล่าวประโยคที่ทรงพลังมากๆ ประโยคนี้ไว้ เขาเสนอแนวคิดที่เรียกว่าความขัดแย้งเปรียบเสมือนทรัพย์สิน หรือ conflict as property คือเขาอธิบายแบบนี้ค่ะ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยความขัดแย้งมันควรจะเป็นทรัพย์สินของผู้เสียหายแล้วก็ผู้กระทำผิด ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้เรียนรู้แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน แต่ระบบยุติธรรมสมัยใหม่กลับขโมยความขัดแย้งนั้นไป แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นเรื่องทางเทคนิคของนักกฎหมายกับรัฐไปซะอย่างนั้นทำให้คู่กรณีจริง ๆ ถูกผลักออกไปจากวง แล้วก็สูญเสียโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเยียวยากันอย่างแท้จริงค่ะ โอ้โห เป็นแนวคิดที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยครับ ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งเรื่องบรรทัดฐาน ความผูกพัน ไปจนถึงเรื่องความขัดแย้ง พอจะมีหลักการอะไรที่สรุปออกมาเป็นเหมือนชุดเครื่องมือ ให้เราเอาไปปรับใช้ได้บ้างไหมครับ สาวนุ้ย
ได้เลยค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ สามารถกลั่นออกมาเป็นหลักการแก้ปัญหา 5 ข้อที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยค่ะ 1 คือ แยกคนออกจากปัญหาค่ะ มองไปที่การกระทำไม่ใช่ไปตัดสินที่ตัวตนของคน จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น 2 คือให้ความสำคัญกับความต้องการที่แท้จริง ไม่ใช่แค่จุดยืนที่ขัดแย้งกัน คือแทนที่จะฟังแค่ว่า ฉันจะเอาแบบนี้ ให้ลองถามว่าทำไมถึงอยากได้แบบนั้น การเข้าใจความต้องการลึกๆ จะช่วยให้หาทางออกร่วมกันได้ง่ายขึ้นค่ะ 3. ช่วยกันคิดหาทางเลือกที่หลากหลาย อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ยิ่งมีตัวเลือกเยอะ โอกาสที่จะเจอทางออกที่ทุกฝ่ายแฮปปี้ก็ยิ่งมีมากขึ้นค่ะ 4. ยืนยันที่จะใช้เกณฑ์ที่เป็นกลางในการตัดสินใจ อย่างเช่นกฎระเบียบข้อมูลหรือมาตรฐานที่ยอมรับกัน เพื่อไม่ให้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับว่าใครเสียงดังกว่ากันค่ะ และสุดท้ายข้อ 5 เตรียมทางเลือกสำรองที่ดีที่สุดของเราเอาไว้เสมอ คือต้องรู้ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ แผน 2 ของเราคืออะไร เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ยอมรับข้อตกลงที่มันแย่กว่าทางเลือกที่เรามีอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากครับสาวน้อย วันนี้ได้ความรู้แบบเต็มๆเลยครับ และผมก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากแนวคิดของนีลส์ คริสตี้นะครับว่า ถ้าความขัดแย้งมันคือทรัพย์สินอันมีค่าของชุมชนจริง ๆ เราจะสามารถออกแบบสังคมและกระบวนการต่างๆ ของเรายังไง เพื่อให้ชุมชนสามารถเป็นเจ้าของ และจัดการกับทรัพย์สินชิ้นนี้ได้อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับ